จะเริ่มเริ่มถ่ายทอดสดแล้วนะครับนี่ โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับตัวอย่างที่เจ็ดนะครับ เราก็จะทำโจทย์กันในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจะมีข้อย่อยอยู่สองข้อย่อยนะครับ ซึ่งข้อนี้จะเป็นข้อย่อยกอไก่เนาะ เราจะแยกคลิปกันเลยนะครับ ก็คือข้อย่อยกอไก่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะทำต่อเนื่องไปทั้งทั้งสองข้อย่อยเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลานะครับ เราก็ ลงมือทำได้เลยนะครับ มีความสุขมากกับการสอน ไม่รู้เด็กรู้เรื่องหรือเปล่า ก็ โจทย์ข้อนี้นะครับ ก็เหมือนกับโจทย์ที่สอนในห้องเรียนเลยนะครับ ก็คือคล้ายกันเลยนะครับ แต่ข้อนี้จะซับซ้อนหน่อย เพราะว่าจะต้องไปหาแรงเสียดทานด้วยตัวเองนะครับ จากโจทย์บอกว่าปล่อยมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ไปให้ถลายตามพื้นเอียง ซึ่งสูง ห้า เมตร นี่คือความสูงตรงนี้คือ ห้า เมตรนะครับ และยาว ห้ารูทห้า เมตร ห้ารูทห้า เมตร หมายถึง วัดจากจุด A มายังจุด C เนี่ยครับ ก็คือนี่คือยาว ห้ารูทห้า นี่คือ ห้ารูทห้า ตรงนี้คือ ห้า นะครับ เดี๋ยวมันจะบอกถึงความสัมพันธ์เรื่องของ ค่ามุมนะครับ ปรากฏว่าวัตถุนั้นถลายต่อไปบนพื้นราบได้อีก สิบห้า เมตร ก็คือว่าพอมันหล่นหล่นลงมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะไปต่อเนี่ยครับ เป็นระยะทางได้ไกลสุดคือ สิบห้า เมตร แล้วมันก็เลยหยุด หยุดก็คือพลังงานมันหมดนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของโจทย์ข้อนี้ทั้งหมดที่เราจะทำกันนะครับ มันก็เคลื่อนที่มาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปต่อฟึบไปแบบนี้ ดังนั้นข้อนี้ครับ ถ้าเราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานเนี่ย เราจะพบว่ากฎอนุรักษ์พลังงานของเราเนี่ย จะต้องพิจารณาก่อนว่ามีแรงต้านหรือไม่ ปรากฏว่าข้อกอไก่ครับ เขาบอกว่าถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวของวัตถุและพื้นทั้งสองมีค่าเท่ากัน จะมีค่าเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าพื้นของเราต้องฝืดแล้วครับ เพราะว่าโจทย์บอกถึงความสัมพันธ์ว่าค่าสัมประสิทธิ์ของพื้นเอียง กับค่าสัมประสิทธิ์ของพื้นราบเนี่ยมันเท่ากัน แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็คือเขาให้หาว่าค่ามิวแต่ละค่ามิวแต่ละพื้นผิวเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นก็ต้องใช้กฎอนุรักษ์พลังงานที่มีการสูญเสียพลังงานเนาะ นะครับ อ่ะ ก็เริ่มต้นได้เลยครับ ก็จาก กฎ อนุรักษ์นะครับ พลังงาน ซึ่งเป็นกรณีของมีแรงต้านนะครับ มีแรงต้าน ซึ่งแรงต้านนั้นเกิดจาก แรงเสียดทานบนพื้นผิวนะครับ ขั้นที่หนึ่งครูก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าตำแหน่งที่หนึ่งของครูคือตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งจากข้อนี้เขาเขาบอกว่ามันมาหยุดเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นตำแหน่งที่หนึ่งก็คือตำแหน่งบนสุดตรงนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่ถลายลงมาแล้วก็ไปต่อจนสุดท้ายหยุดนี่คือตำแหน่งที่สองของครูนั่นเองนะครับ ครูก็จะคิดหลักการก็ประมาณนี้ครับ ไม่ซับซ้อนมากคือหาตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองในการพิจารณานะครับ ดังนั้นเราจึงได้ว่าถ้ากฎอนุรักษ์พลังงานก็คือพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่ง ย่อมเท่ากับพลังงานณตำแหน่งที่สองที่เหลืออยู่ บวกด้วยงานของแรงต้านที่มันทำให้มันเกิดการสูญเสียไปนะครับก็คือสมการเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราพิจารณานะครับ จาก ตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง D เลยเนี่ยเราจะพบว่าตำแหน่งที่หนึ่ง ก็คือพลังงานณตำแหน่ง A ตำแหน่งที่สองคือพลังงานณตำแหน่ง D แต่งานของแรงต้านจะมีทั้งหมดสองช่วงก็คืองานของแรงต้านในช่วงจาก A ไป C ก็คือช่วงของพื้นเอียง บวกกับงานของแรงต้านที่เกิดขึ้นในช่วงจาก C ไป D นะครับหรือจะเขียนว่าตรงนี้คือพื้นเอียงนะครับต้านไว้ ตรงนี้คือพื้นราบแบบนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ดังนั้นข้อนี้ครับเราก็มาวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็ลองมาแทนค่าดูนะครับ ตำแหน่ง A เนี่ยปรากฏว่ามันมีความสูงใช่ไหมครับมีความสูงอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นการปล่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เขียนเป็น เอ่อ เอ็ม จี เอช นะครับ เอ็ม จี โทษนะครับ ก็คือเป็น เอ็ม จี เอช ส่วนตำแหน่ง D ครับปรากฏว่าอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ ความเร็วก็เป็นศูนย์ความสูงก็ไม่มีสปริงก็ไม่มีเพราะที่ตำแหน่ง D ก็คือเป็นศูนย์ได้เลยใช่ไหมครับ ส่วนตำแหน่ง <coughs> งานของพื้นเอียงครับก็คือแรงเสียดทานตัวที่หนึ่งคูณกับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือของพื้นเอียงนั่นเองบวกกับแรงเสียดทานของตัวที่สองคูณกับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในตอนที่สองนั่นเองก็คือแบบนี้ครับนี่คือ ข้อมูล ทีนี้ปัญหาคือนักเรียนจะต้องไปหาแรงเสียดทานแต่ละข้อครับอ่ะดังนั้นครูก็ขอใช้กระดาษทดนิดนึงครับก็คือโดย แรงเสียดทานของตัวที่หนึ่งเนี่ยมีสูตรก็คือมิว เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมครับซึ่งปรากฏว่ามันเป็นพื้นเอียงเพราะฉะนั้นค่ามิวก็จะเป็น เอ็ม จี ค่ามิวก็คือมิวใช่ไหมครับคือสัมประสิทธิ์แต่ เอ็น หนึ่ง จะกลายเป็น เอ็ม จี cos theta ดูจากรูปได้เลยครับก็คือว่า เอ็น หนึ่ง คือแรงปฏิกิริยาที่ดันมาตรงนี้ใช่ไหมครับจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักที่ กดพื้นเอียงซึ่งก็คือ เอ็ม จี cos จากการแตก เอ็ม จี ตรงนี้มานะครับคงเข้าใจเนาะ ดังนั้นเราจึงสามารถ แทนค่าแรงเสียดทาน เอฟ หนึ่ง เป็นสูตรนี้นะครับส่วนแรงเสียดทาน เอฟ สอง ครับก็คือ มิว เอ็น สอง เราก็คือค่ามิวครับแต่ เอ็น สอง เนื่องจากมันเป็นพื้นราบครับ พอเป็นพื้นราบปุ๊บน้ำหนักกดทับเป็น เอ็ม จี มันก็จะดันมาเป็น เอ็ม จี เหมือนกันดังนั้นค่า เอ็น สอง ก็คือ เอ็ม จี นั่นเองนะครับอ่า ก็ขอแทนนี้เป็น เอ็ม จี โอเคครับเดี๋ยวครูจะเอาตรงนี้มาแทนลงไปในสมการนะครับก็คือจะได้ว่า เอ็ม จี เอช จะเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ก็คือ มิว เอ็ม จี cos theta นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับคูณกับ เดี๋ยวขอวงเล็บปิดนะแล้วก็คูณกับระยะทางที่ลงมาได้คือห้ารูทห้า ถูกไหมครับก็คือลงมาได้เป็น เอช หนึ่ง คือตัวนี้คือห้ารูทห้า เอช สอง จะเป็นสิบห้านะบวกกับแรงเสียดทาน เอฟ สอง คือ มิว เอ็ม จี นะครับ คูณกับระยะทาง เอช สอง ที่เคลื่อนที่มาคือสิบห้าครับอ่านี่ครับ อืมก็เกือบจะได้คำตอบแล้วนะครับ ดังนั้น น้องจะเห็นว่าถ้าเราไม่ต้องแทนเลขทั้งหมดก็ได้ครับเราจะพบว่าในนี้มีตัวแปร เอ็ม จี เหมือนกัน เอ็ม จี เหมือนกัน เอ็ม จี เหมือนกันทุกพจน์เลย ก็จะได้ว่าความสูง h ตรงนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับห้าจะมีค่าเท่ากับค่ามิวส่วนนี้คือ cos เซตาตัวนี้ก็จะเป็นห้ารูทห้านะครับบวกกับค่ามิวตรงนี้ก็คือสิบห้าครับ ทีนี้ปัญหาของเราคือต้องหาได้ว่า cos เซตาเป็นเท่าไหร่นี่คือความยากของข้อนี้นะครับซึ่งถามว่ายากไหมสำหรับพวกเรา ไม่ยากใช่ไหมครับนี่ ไม่ยากใช่ไหมครับความหมายคือถ้าเราเข้าใจบีทาโกรัสเราจะพบว่าถ้าเรารู้ความยาวของด้านสองด้านแล้วของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ครับอ่ะเดี๋ยวครูวาดสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ดูครับ เรารู้ด้านด้านบนคือห้ารูทห้าคือด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมคือห้าเนี่ย เด็กๆจะสามารถหาด้านอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้ครับได้เลยความยาวยาวเท่าไหร่รู้ไหมครับก็คือ รูทของตัวนี้ยกกำลังสองครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ ถูกไหมอ่ะ เข้าใจความหมายเนาะก็คือห้ารูทห้ายกกำลังสองก็คือยี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ลบกับยี่สิบห้าครับตรงนี้จะได้ตรงนี้คือรูทสิบ อ่ะรูทหนึ่งร้อยเท่าทีครับก็คือมีความยาวเท่ากับสิบ ถูกไหม เส้นนี้นะครับเส้นจาก B ไป C เนี่ยจะยาวเท่ากับสิบนะครับ ช่วยเช็คตัวเลขกับครูด้วยนะครับรูทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบกับยี่สิบห้าได้รูทหนึ่งร้อยก็คือสิบนั่นเองดังนั้นค่า cos ของรูปนี้ครับ ของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็คือข้ามฉากชิดฉากชิดก็คือตรงนี้คือชิด ตรงนี้คือฉากถูกไหมครับ ข้ามฉากชิดฉากเพราะฉะนั้นชิดก็คือสิบ ฉากก็คือห้ารูทห้านะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปครับก็เป็นห้าเท่ากับค่ามิวตัวนี้ก็คือสิบ คูณด้วยห้ารูทห้า แล้วก็ตรงนี้ก็คือห้ารูทห้าที่เป็น ระยะทางถูกไหมครับบวกกับค่ามิวนะครับตรงนี้คือสิบห้า ก็ตัดตรงนี้เข้าไปครับ ดังนั้นเราจึงได้ว่า ห้าจะเท่ากับตรงนี้ได้สิบมิว กับสิบห้ามิวก็เป็นยี่สิบห้ามิวนะครับดังนั้นค่าสัมประสิทธิ์ครับจึงมีค่าเท่ากับ เอ่อห้าหารด้วยยี่สิบห้า หรือเท่ากับหนึ่งส่วนห้าหรือ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ขอตอบเลยครับค่ามิวก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นี่คือเฉลยของข้อนี้นะครับ อ่า เหลือข้อสุดท้ายแล้ว ที่เฉลยไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะจัดลำดับข้อแต่ละข้อนะครับสำหรับไว้ดูเนาะ งั้นเราไปข้อย่อยข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับข้อย่อยข้อต่อไปก็คือว่า เอ่อก็คือข้อย่อยขอไข่นะครับข้อย่อยขอไข่ตรงนี้นะ นะครับโจทย์เหมือนเดิมนะครับโจทย์เหมือนเดิมแต่เราต้องตัดคำพูดนี้ออกครับก็คือ เคลื่อนที่ต่อไปเนี่ยครับเคลื่อนที่ต่อไปตรงนี้เราตัดทิ้งนะครับสำหรับข้อนี้นะนะครับ เราตัดตรงนี้ทิ้งนะฮะเพราะโจทย์ต้องการหาว่ามันไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็คือข้อขอไข่ โจทย์อยากรู้ว่า มันไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทานอ่าพื้นเอียงเป็นแบบลื่นแล้วนะครับ โทษนะครับพื้นเอียงเป็นแบบลื่นแล้ว ส่วนพื้นราบครับยังคงฝืดอยู่โดยโจทย์กำหนดให้ค่ามิวของพื้นราบเนี่ย คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับเขาให้ค่ามิวมาแล้วคือ ศูนย์จุดสี่ แสดงว่าพื้นราบของครูเนี่ยมีความฝืดนะครูก็ต้องระบายแบบแรงเงานี้นิดนึงครับว่ามันคือพื้นฝืด เขาถามหาว่ามันจะไปนะครับจะถลายไปได้บนพื้นราบได้ไกลที่สุดเท่าไหร่แสดงว่าโจทย์ต้องการหาตัวนี้ครับคือระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ตรงนี้ครับ S ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สำหรับข้อนี้ เราก็เลยต้องตัดไอ้ตรงนี้ทิ้งนะครับก็คือเราไม่ใช้ เงื่อนไขของโจทย์นี้พอดีครูอาจจะพิมพ์ผิดพลาดไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดังนั้นจากตรงนี้ครับเราก็เริ่มทำโจทย์ได้เลยนะครับใช้หลักการเดิมก็คือว่า จาก กฎอนุรักษ์นะครับ พลังงาน พลังงานณตำแหน่ง ใดๆจะต้องเท่าเดิมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันมีแรงต้านถูกไหมครับมันมีแรงต้าน ดังนั้นครูก็สอนพวกเราว่าถ้ามีแรงต้านปุ๊บพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับ ย่อมเท่ากับพลังงานณตำแหน่งที่สองที่เหลืออยู่แล้วก็บวกกับสิ่งที่มันหายไปเพื่อให้กลับมาเท่าเดิมใช่ไหมครับก็คืองานของแรงต้านนะ เหมือนเดิมครับตำแหน่งที่หนึ่งก็คือมีความสูงอ่าโทษทีตำแหน่งที่หนึ่งคือบนสุดนี้ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งไหนครับก็คือตำแหน่งสุดท้ายที่มันถลายแล้วก็มาหยุดใช่ไหมครับที่จุดนี้ เราก็บอกว่าตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ เอ็ม จี เอช มีความสูงเดียวตำแหน่งที่สองปรากฏว่าพลังงานหมดเลยครับหยุดก็เป็นศูนย์ บวกด้วยงานของแรงต้านครับผลปรากฏว่าข้อนี้ง่ายมากเลยคือ งานของแรงต้านมีแค่ตอนพื้นราบอย่างเดียว นะครับก็คือตอนนี้อย่างเดียวตรงนี้จะเป็นศูนย์ บนพื้นเอียงจะเป็นศูนย์นะครับก็คือมีของพื้นราบตรงนี้นั่นเองนะครับ เกิดขึ้น ดังนั้นก็เลยง่ายนะครับก็คือเป็น ดับเบิลยู เอฟ ของพื้นราบแล้วกันนะครับตรงนี้ขอเขียนว่าเป็นพื้นราบเนาะ นะครับพื้นเอียงไม่ต้องใส่เข้าไปเพราะมันไม่มีใช่ไหมครับ เราอาจจะแทนค่าตัวเลขไปหรือว่าจะตัดตัวเลขลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอ็ม จี เอช อ่ะแรงเสียดทานก็คือ F กับ S ถูกไหมครับ ต่อไปครับ เอ็ม จี เอช จะเท่ากับแรงเสียดทานของข้อนี้ครับ ก็ง่ายๆครับ ก็คือ mu n เหมือนเดิมอีกนะครับ ก็ขอเขียนเลยนะครับ ก็เป็น mu mg คูณอยู่กับระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้คือ s ใช่ไหมครับ ปรากฏว่า mg ตัดกันอีกแล้วครับ ไม่ต้องแทนค่าเหนื่อย mg ตัด mg h ที่สูงสูงเท่าไหร่ครับ สูงก็คือเอ่อห้าเมตรครับห้าเมตร ค่ามิวโจทย์บอกมาแล้วคือ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมครับ โจทย์บอกมาแล้วคือ ศูนย์จุดสี่ s ก็คือ s ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ s ของเราก็คือ ห้า หารด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับ ถ้าใครเก่งคณิตศาสตร์ก็จะหารในใจก็ได้ แต่ของครูครูไม่ได้เก่งนะครับ ครูก็บอกว่า ห้า เนี่ยจะรับศูนย์จากข้างล่างมาตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะทศนิยมก็จะหายไป แล้วก็เอาสองต่อก็เป็น ยี่สิบห้า ส่วนสอง ก็เป็น สิบสองจุดห้า นั่นเอง จะได้ว่าข้อนี้ครับก็คือมันจะไปได้ไกลสุดแค่เพียง สิบสองจุดห้า เมตรนั่นเองครับ หน่วยเป็นเมตรนะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเฉลยของข้อที่เจ็ดที่ที่เฉลยก็จะเป็นดังนี้นะครับ ทั้งสองข้อย่อยเลย ก็เสร็จในหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะทิ้งเวลาไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาตอนเฉลย ช่วงเวลาสุดท้ายมันจะตัดคลิปไปนะครับหวังว่าคลิปนี้คงไม่ผิดพลาดนะครับ ส่วนคนที่เรียนในห้องนะครับ ก็ฟังเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองเรียบเรียงดูอีกรอบแล้วกันนะครับ มีคลิปวิดีโอให้เราดูนะฮะ
ตรงนี้เลยเก้าปีแล้ว แล้ว
โอเค
เท่ากับมิวเอ็นไม่ได้
หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่เสียนะครับ ก็ขอบคุณทุก